สวัสดีครับคุณผู้หญิงทั้งหลายครับ รวมทั้งคุณผู้ชายด้วยนะฮะ คุณรู้จักความเป็นผู้หญิงมากแค่ไหน บางทีคุณไม่รู้เลย นะฮะปัญหาที่เกิดขึ้นก็ถามคนนู้นก็ถามคนนี้เริ่มตั้งแต่คนในบ้านคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องเพื่อน ร้านขายยารวมทั้งหมอ สิ่งที่ได้มาคือการแก้ตามอาการหมดเลยไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุเลย การที่ผู้หญิงสมัยนี้ ผิวพรรณสาก ไม่ลื่นไม่เนียน เดินเฉียดทิ้งแล้วก็เหมือนมุ้งลวดมา ขูดผิวอะเป็นรอยแดงเลย คนที่มีปัญหาแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของฮอร์โมนและฮอร์โมนของผู้หญิงก็คือเอสโตรเจนที่เป็นตัวเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็เป็นตัวสร้างในเรื่องกระดูกอะไรทำให้จิตใจดีผิวพรรณดีทุกอย่างดี กระตุกกระตุ้นอะไรได้ทุกเรื่องนะครับ สังเกตไหมครับว่าตอนช่วงก่อนที่จะมีประจำเดือน ภาวะใบชาของคุณผู้หญิงก็จะไหมฮะนิ่งนองนิ่งนองนิ่งนองไม่กระตุกอยู่ตลอดนะครับมองหาว่าเจ้าจิ้มจุ่มอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ปัจจุบันนี้เริ่มมีภาวะที่มันผิดปกติก็เกิดจากการดูแลนั่นเอง รอบเดือนที่มันมาแล้วคุณมีอาการปวดก็เกิดจากพฤติกรรม นะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะครับซึ่งของเสียก็จะหลุดล่อนออกมาในแต่ละเดือนที่เขาเรียกว่ารอบเดือน ช่วงนี้ที่คุณไม่ควรเด็ดขาดเลย หยุดกินของเย็นๆนะครับหยุดกินของหวานอย่างเช่นไอศครีมน้ำตาล กลุ่มจังฟู้ด นะของเผ็ดจัดนะพวกกรดโซเดียมอะไรพวกนี้ กินเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างเนื้อตัวตึงไปหมดใช่ไหมฮะนมเจ็บไปหมดใช่ไหม เหมือนคัดนมตอนที่จะมีลูก และที่สำคัญก็คือภาวะภายในของคุณเนี่ยมันเริ่มผิดปกติเกิดขึ้นเพราะมันเกิดการอักเสบ เพราะฉะนั้นการบีบตัวบางคนบีบตัวรุนแรงนะครับพอไปเจอของเย็นๆเข้าบางทีมันก็จะทำให้เกิดภาวะ ปวดเมื่อยไปทั้งตัวเราก็ต้องอาศัยคนนู้นเหยียบคนนี้บีบคนนี้นวดมันเพียงแค่การผ่อนคลาย แต่ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาให้คุณสุดท้ายอาการที่มันเป็นคือ ปวด แรกๆคุณอาจจะใช้ยานะ มันพอทน แต่พฤติกรรมไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน การใช้ยาของคุณมันจะเริ่มมีภาวะการดื้อยาเกิดขึ้นยานั้นจะใช้ไม่ได้คุณก็ต้องมาหันมาใช้ยาที่แรงเพราะว่าก็ได้รับคำแนะนำ ถือเป็นสากล นะครับในกลุ่มของพวกคอร์ติโคสเตียรอยด์อย่างเช่นพวกไอบูโปรเฟนหรือว่าพอนสแตน กินเสร็จเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้เลยครับ ดี เดือนหน้าเป็นไหมครับปวดขึ้นอีก 2-3 เท่าตัวแล้วคุณจะเป็นอย่างนี้ จนถึงขั้นลางานหยุดงานขาดโรงเรียนเคยได้ยินไหม ไข้ทับฤดู ถ้าเป็นหนักๆเนี่ยคุณรู้ไหมว่าทำให้ผู้หญิงคนนั้นหรือแม้กระทั่งคุณเสียชีวิตได้ น่ากลัวที่สุดคนที่เป็นน้อยๆไม่เท่าไหร่แต่ถ้าคนเป็นหนักๆเนี่ยโอกาสไปสูง แล้วถ้าคุณมีต้นทุนแบบนี้ที่ไม่ดี เกิดโรคไม่ดีขึ้นนะครับ ช็อกโกแลตซีสต์ที่เกิด ซีสต์ที่เกิดเนื้องอกที่เกิดมะเร็งที่เกิดถ้าภูมิคุ้มกันคุณต่ำด้วยโอกาสเกิดเร็วมาก ไวมาก พฤติกรรมคุณยังซ้ำซ้อนแบบนี้ด้วย การที่จะเข้าสู่ช่วงของวัยทองก็ต้องผ่านกระบวนการพร่องฮอร์โมนหรือแอนตี้เอสโตรเจนก่อนที่จะเข้าสู่ menopause ถึงเวลานั้นเนี่ย มันไม่แปลกเลยที่ผู้หญิงคุณไม่มีอารมณ์เลย เอาน้ำร้อนสาดก็ยังไม่รู้สึกอะไรเอาหินปาก็ไม่รู้สึกอะไร จะนัวเนียยังไงฉันไม่รู้เรื่องอะไรด้วย มันหมดเลยทุกอย่าง เพราะฮอร์โมนมันเล่นงานคุณ คุณจะเสียผู้เสียคนก็เพราะไอ้เจ้าฮอร์โมน การดูแลตัวเองให้ดีที่สุด แม้ว่าไม่มีรอบเดือนแล้ว จิตใจต้องดีด้วย นะฮะไม่ใช่โอ้โหอยู่ๆก็ขนตั้งเหมือนองค์ลงนะฮะอยู่ๆก็อารมณ์เหวี่ยงจับ10ล้อมาเหวี่ยงเล่น18ล้อโยนไปบ้านนู้นบ้านนี้ มันทำได้หมดนะในความเป็นผู้หญิงฮอร์โมนที่เล่นงานคุณแล้วเจ้าฮอร์โมนตัวนี้ที่เป็นพิษที่มันร้ายจากพฤติกรรมที่คุณสร้างแบบนี้โอกาสที่จะนำพาไปให้เกิดโรคร้ายกับคุณมีไหมในช่วงปลาย ผมอยากจะบอกว่าคนสมัยก่อนเขาแข็งแรงขึ้นได้ดูดีขึ้นได้เพราะไฟโตเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนธรรมชาติซึ่งมันไม่มีทางที่จะทำให้คุณเป็นมะเร็งได้เลย คนที่จะเป็นมะเร็งคือฮอร์โมนที่เกิดจากตัวคุณเองจากรังไข่ แล้วคุณมีไขมันเยอะไอ้เจ้าไขมันตัวนั้นมันจะสร้างเจ้าฮอร์โมนขึ้นมา ก็คือเอสโตรเจนเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้เซลล์ในร่างกายคุณผิดเพี้ยนนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดความผิดเพี้ยนตรงนั้นพัฒนาเป็นมะเร็งได้ ช่วงนี้ถ้าคุณมีภูมิคุ้มกันที่ต่ำนะครับผมบอกได้เลยโอกาสที่คุณเกิดมะเร็งสูงมาก แต่ถ้าคุณมีไฟโตเอสโตรเจนความเป็นพิษของเจ้าเอสโตรเจนที่เกิดจาก รังไข่หรือเกิดจาก ไขมันมันจะไปจับทั้งเซลล์ที่ผิดเพี้ยนทำลายทิ้งไปจับทั้งฮอร์โมนที่ ไม่ดีก็กำจัดออกไปคุณก็จะอยู่รอดปลอดภัย ถึงแม้ว่าจะเข้าสู่วัยทองไปแล้ว โอกาสที่จะกระดูกบางกระดูกพรุนเพราะว่าไม่มีฮอร์โมน เกิดน้อยมากแทบจะไม่มีเลย ทุกอย่างคุณจะกลับมาเต่งตึงและสาวเหมือนเดิมประจำเดือนนี้คุณก็จะมาตามปกติเหมือนเดิม ถ้าก่อนวัยทองแต่ถ้าเข้าวัยทองไปแล้วทุกอย่างคุณเหมือนเป็นเหมือนสาวๆ อารมณ์ทางเพศดี ผิวพรรณดี หน้าท้องแบนราบเหมือนสาว16โคนขาเนี่ยนะครับมาก่อนใหญ่เท่าโต๊ะสนุกตอนนี้เซลลูไลท์ก็ไม่มีลื่นนะเนียนสวย ไม่มีอย่างเดียวคือแค่ประจำเดือนหมดแล้วหมดเลยจุดธูปยังไงก็ไม่มานะครับแต่คุณค่าของชีวิตของคุณผู้หญิง สวยสาวใส นะฮะง่ายๆกับฟีนูโกะแบบนี้ร่างกายคุณจะมีพลังงานสำรองผิวคุณจะลื่นจะเนียน เพราะมันได้ทั้งคอลลาเจนอิลาสตินและก็ไฮยาลูโรนิก ผสมผสานกันเป็นความสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ผู้หญิงเคยเจอมา สิ่งดีๆแบบนี้ ลองถามคนข้างตัวคุณที่ครับ ที่กำลังฟังผมอยู่ ว่าเขาจะดูแล ร่างกายเขา ได้ยังไง นะครับวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคุณผู้หญิงทั้งหลายคงจะเข้าใจแล้วก็รักตัวเองนะครับอย่างน้อยอยู่ยาวๆครับ นะฮะโดยที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ท่านโชคดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ